สวัสดีครับ ผมเดียวจาก Film Camera Addict นะฮะ ก็นี่ครับผมจะมาทำการสอนวิธีการใช้เจ้า Olympus mju นะมาด้วยเคสแท้เลยนะครับผม แล้วก็เนี่ยนะฮะกล้องเนี่ยสภาพสวยมากๆเลยนะครับนะฮะโอเคนะครับ ก็คือเจ้าตัวนะครับ mju zoom หนึ่งสี่ศูนย์ ตัว VF เนี่ยนะครับขึ้นชื่อของเขามากๆนะครับในดูสภาพเนี่ยดูสภาพก่อน กริบกริบเป็นมีรอยแค่นิดเดียวนะครับถือว่าแบบเก้าเต็มสิบนะครับถือว่าสวยมากๆเหมือนของใหม่เลยนะครับ แล้วก็วิธีการฐานที่ใช้นะครับก็คือฐาน ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ นะนะครับหาได้ตามเซเว่นหรือ Shopee นะครับเนี่ยนะครับเนี่ยหนึ่งก้อนอย่างเงี้ยนะครับผม อย่างเงี้ยนะครับเราก็เปิดถอดออกมาได้อย่างเงี้ยนะครับใส่เข้าไปอย่างเงี้ยนะครับผมปิดเข้าไปอย่างงี้โอเคเนาะนะครับคราวนี้วิธีการใช้งานนะครับกล้องตัวนี้เปิดด้วยการสไลด์ฝาหน้าออกอย่างนี้ นะครับกล้องก็จะปิดขึ้นมานะครับมือเนี่ยอย่าไประวังแฟลชเขาแค่นั้นเองนะครับเขาจะเปิดมาอย่างนี้นะครับเล่นแล้วใส่กริปเห็นไหมครับ นะครับมันจะขึ้นตัว E ก็คือเรายังไม่มีฟิล์มนะครับนี้ผมจะลองใส่ฟิล์มดูวิธีการปิดกล้องนะครับให้เราดันออกมากลึกนึงก่อน เห็นไหมครับ ให้กล้องเขาให้กล้องเขาเก็บอย่าดันพรวดนะให้กล้องเขาเก็บเลนส์ก่อนแล้วเราค่อยดันอีกอันหนึ่งปิดจบนะครับโอเคนะครับ วิธีการใช้งานก็อย่างเงี้ยครับเปิดฝาเปิดฝาขึ้นมาอย่างนี้นะครับปุ๊บนะครับแล้วเราก็ใส่ ฟิล์มลงไปอย่างนี้นะครับผมแล้วเราก็ลากข้ามมาอย่างนี้นะครับผมลากข้ามมาโดยที่ให้ให้ปลายฟิล์มเข้าไปล็อกล็อกซ้ายสุดอย่างนี้นะครับผม นะฮะเรียบร้อยอย่างนี้นะครับผมปุ๊บคราวนี้เราก็ทำการปิดฝาได้เลยนะครับผม เห็นไหมครับมันได้ยินเสียงได้ยินเสียงไหมครับได้ยินเสียงฟิล์มคราวนี้ เราเปิดลองเปิดให้ดูปุ๊บเห็นไหมครับถ้าเกิดใส่ฟิล์มถูกต้องเนี่ยหน้าจอจะขึ้นเลขหนึ่งแบบนี้เห็นไหมคือเลขหนึ่งปุ๊บนะครับเราก็กดจัดองค์ประกอบไปเลยแตะปุ๊บเห็นไหมครับจัดองค์ประกอบปุ๊บเห็นไหมครับเนี่ยถ่ายได้เลยไหมครับจัดองค์ประกอบเนี่ยกระพริบเนี่ยคือชาร์จแฟลชข้างบนเนี่ยคือไฟแฟลชนะครับ ชาร์จเรียบร้อยแล้วก็แตะข้างล่างปุ๊บ อย่างเงี้ยมันใกล้ไปมันโฟกัสไม่ได้ไหมครับ มันจะมีบอกเนี่ยแตะปุ๊บนะครับผมโอ้ยผมกดเร็วไปหน่อยนึง นะครับแตะปุ๊บนะครับ รอเขาชาร์จแฟลชเสร็จก่อนนะนะครับ ครับแตะปุ๊บ เห็นไหมครับอย่างเงี้ยต้องให้ไฟต้องให้ไฟสีเขียวเนี่ยไฟโฟกัสติดชัดเจนนะเพราะไฟโฟกัสติดปุ๊บเนี่ยเอาไฟในช่องมองเนี่ยมันจะมีเอาเป็น mark อยู่ตรงกลางนะให้ ให้ไฟเขียวๆเนี่ยขึ้นที่หน้าเพื่อนเราปุ๊บอย่างเงี้ยนะครับ ให้ที่วัตถุที่เราอยากให้ชัดที่หน้าเพื่อนเราหรือว่าเราจะถ่ายแมวถ่ายอะไรเงี้ยให้ให้ตรงกลางเนี่ยอยู่ที่ตรงหน้าเพื่อนเราก็จัดองค์ประกอบปุ๊บจัดองค์ประกอบแล้วกดถ่าย เห็นไหมครับผมโอเคเนาะคราวนี้มันมีโหมดอะไรให้เลือกบ้างครับอันดับแรกโหมดแรกก็คือเป็นโหมด ลูกตาเนี่ยเป็นการถ่ายแล้วลดอาการตาแดงสมมติเพื่อนเราแบบเราถ่ายคนเนี่ยมันชอบมีแบบตาแดงหรือถ่ายสัตว์ใช่ไหมเรากดถ่ายนะครับผม ครับ นะไฟจะมันจะเป็นกระพริบอย่างนี้นะฮะก็เวลาถ่ายคนผมแนะนำให้เปิดเปิดลูกลูกตานะครับ อันโหมดไปโหมดอะไรคือโหมดโหมดห้ามใช้แฟลชนะครับก็คือจะไม่ใช้แฟลชนะครับสมมติเราต้องการถ่ายภาพที่แบบไม่ใช้แฟลชสมมติว่าสมมติแตะปุ๊บเนี่ย แตะปุ๊บเนี่ยแล้วไฟแล้วไฟ นะครับ มันผมผมกดชัตเตอร์มันค่อนข้างเบานะโอเคไฟเขียวเนี่ยขึ้นเดียวถ้าเกิดไฟส้มขึ้นเนี่ยแสดงว่าแฟลชจะติดถ้าไฟเขียวขึ้นอย่างเดียวไฟส้มไม่ติดเนี่ยแสดงว่ารูปเนี่ยไม่ใช่แฟลชนะครับแต่ปุ๊บเนี่ยใช่ไหมนะครับ ถ้าขึ้นอย่างเงี้ยมันจะไม่ใช่แฟลชเราตั้งโหมดให้ดูนะครับ นะครับมาชัตเตอร์เปิดนะครับแล้วก็ แล้วก็ให้กดให้ดูทีหนึ่งปุ๊บนะครับอันนี้เป็นโหมด ใช้แฟลชตลอดเวลาถ้าขึ้นรูปแฟลชอย่างเดียวอย่างเงี้ยคือเป็นโหมดใช้แฟลชตลอดเวลาแล้วก็ตัวเนี้ยมันเขียนว่า all weather ไหมครับมันค่อนข้างจะทนต่อโดนละอองน้ำหรือเราไปอากาศที่ร้อนๆอากาศหนาวๆเนี่ยกล้องตัวนี้จะทนมากๆเลยมันเหมาะกับเอาไปถ่ายแบบได้ทุกสถานการณ์แต่โอเคมันเก่าแล้วเราไม่ได้อยากให้โดนน้ำนะในในกรณีที่ว่าโดนแบบฝนปล่อยๆหรืออะไรเงี้ยมันก็จะทนกว่ากล้องทั่วไปนะครับ กดปึ๊บนะครับอันเนี้ยคือเป็นรูปถ่ายเอ่อเขาเรียกว่าอะไรถ่าย วิวตอนกลางคืนนะครับผมต้องใช้บนขาตั้งกล้องนะ นะครับอันนี้คือถ่ายเหมือนกับว่ากลางคืนโหมดกลางคืนแล้วก็แบบลดอาการตาแดงถ่ายคนด้วยอะไรเงี้ยครับ นะครับประมาณนี้เนาะอันข้างบนนี้ก็คือจับเวลานะครับจับเวลากดถ่าย มันจะมีไฟแดงขึ้นอย่างนี้เป็นการจับเวลานะครับมันจะประมาณสิบวินะครับแล้วก็ถ่าย นะครับ นะรอบนึงนะเห็นไหมกระพริบแล้วนะครับ นะครับแล้วตัวนี้มาด้วยเลนระยะนะครับสามสิบแปดมิลซูมได้หนึ่งร้อยสี่สิบมิลนะครับก็ค่อนข้างโอเคซึ่งตัวนี้จริงๆตัวหนึ่งสี่ศูนย์เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่คนนิยมมากๆเลยแล้วก็เห็นตรงนี้ไหมครับเขียน multi เอ เอฟ ไหมครับคำว่า multi เอ เอฟ คืออะไรคือกล้องตัวนี้มันมีตัวช่วยโฟกัสหลายตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้แบบว่าเวลาเราถ่ายอะนะครับมัน มันสามารถ ภาพเข้าง่ายขึ้นเหมือนกับภาพทำให้โอกาสโฟกัสได้ดีขึ้นเออมีตัวช่วยโฟกัสหลายตัวนั่นเองก็คือเป็นกล้องที่เทคโนโลยีดีขึ้นมากว่าตัว เอ เอฟ เฉยๆนะครับผมประมาณนี้เนาะในนี้ก็ซูมเข้าซูมออกนะครับเนี่ย ถ้าเกิด W คือ Y คือภาพกว้าง T คือ tele ไหม แค่ซูมเข้าซูมออกได้ไหมครับเนี่ยเห็นไหม นะครับผมแล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มปรับสายตานะสมมุติเราสายตาสั้นเนี่ยเราก็ปรับหมุนตรงนี้เอานะครับส่วนตรงนี้เป็นตัวเลือกพาโนรามานะครับถ้าเกิดเราอยากเราสับมาข้างล่างปุ๊บนะครับกล้องก็จะถ่ายเป็นพาโนรามาโหมดนะครับผม get ป่ะเป็นพาโนรามานะแล้วก็เราสับขึ้นปุ๊บมันก็จะเป็นโหมดปกติถ้าเราสับมาข้างล่างเนี่ยนะครับในช่องมองก็จะสับตามด้วยนะนะครับ แล้วก็ดับไปข้างบนเป็นโหมดปกตินะครับแล้วก็นะฮะ ตัวนี้ผมเราถ่ายไปเรื่อยใช่ไหมสมมติเราใส่ฟิล์มสามสิบหกลูกเข้าไปพอมันขึ้นเลขสามสิบหกอ่ะผมแนะนำนะครับให้เราเนี่ยกดเอาฟิล์มออกก่อนเองเพื่อเป็นการถนอมกล้องนะนะครับเนี่ยแต่ปกติเวลาหลักการมันคือพอมันดึงสุดปึ๊กมันดึงต่อไปไม่ได้มาถึงจะกอกลับใช่ไหมครับแต่จังหวะที่มันดึงไปดึงมาดึงบ่อยๆเนี่ยมันทำให้แกนฟิล์มอาจจะนะทำให้แกนฟิล์มเนี่ยเสื่อมได้ไวเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าพอเราถ่ายรูปถึงสามสิบหกเนี่ยยอมเสียรูปหนึ่งไม่ถ่ายนะครับผมแล้วเราก็กดกอฟิล์มกลับตรงนี้นะครับกดกอฟิล์มกลับเอง เห็นไหมครับกล้องก็จะหุบเลนเข้ามาแล้วก็จะกอกลับ นะครับแต่ต้องและกดในกรณีที่ว่ารูปรูปเราถ่ายจะหมดแล้วก็คือขึ้นเลขสามสิบหกนะค่อยกดโอเคไหมครับแล้วก็กอฟิล์มกลับเรียบร้อยนะฮะ เห็นไหมครับเพื่อเป็นการถนอมกล้องนะฮะ นะครับผมเนาะเห็นไหมดูสภาพดิโคตรสวยตัวนี้นะครับผมของครบอีกหนึ่งหาเนี่ยเรียบร้อยนะครับแล้วก็ปิดได้เลยเก็บปุ๊บนะครับแล้วเราก็เปิดฝาหลังอย่างนี้นะครับผมปุ๊บนะครับแล้วก็เอาฟิล์มเนี่ยไปส่งล้างได้เลยเป็นไงครับใช้งานง่ายไหมนะครับเป็นกล้องตัวที่ใช้งานง่ายมากๆเหมาะกับทุกทุกมือเลยเพราะตัวนี้ภาพมันก็ค่อนข้างคมมากๆเลยแล้วก็เป็นตัว mju ของซูมเนี่ยเป็นเอ่อ mju ของ Olympus เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมสูงมากๆนะครับตัวนี้เขาแบบแย่งกันมากๆเลยแล้วก็หน้าตาเขาก็หล่อด้วยใช้งานง่ายๆด้วยนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Film Camera Addict หน่อยแล้วก็ฝากกด subscribe ช่อง YouTube ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับ